สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ แล้วก็นักลงทุนทั้งหลายครับ โอเคครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง อังกฤษนะครับ หุ้นดึกมีแค่เยอรมันเดินครับ อีก2หุ้นรัสเซียกับอังกฤษยังไม่เดินครับ ถ้าจะตามหรือถ้าชอบเล่นก็เล่นไปบาท2บาท3บาทแก้เหงาอะไรกันนะครับ โอเคครับ เข้าใจตรงกันนะ โอเคครับ อังกฤษประจำวันที่15 โอเคไหลโอเคเนี่ย อังกฤษเด่น9ครับ จ่อครับ 09 ก็ฝากบอกไว้เนาะ ท่านใดที่ชอบแนวทางการวาดเลขของผมนะครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับ รบกวนอย่ากดข้ามเนาะ ดูให้ด้วยนะครับ เพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาเลย และโฆษณาแต่ละตัวมันไม่ได้เข้าทุกคลิปนะครับ มันผ่านหลายขั้นตอนมากกว่าจะลงโฆษณาให้แต่ละคลิป นะครับ ยังไงถ้ามีโฆษณาแล้วรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ 8 9 9 9 2 1 ครับ 100 100มัด8ครับ ไม่8ก็4ผมว่านะ ทีนี้ไม่ที่8นะ โอเคครับ อังกฤษออกผล 22:36 น.โดยประมาณครับ ก็อย่างที่ผมฝากบอกไว้นะครับ ไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ อังกฤษมันลบ น่าจะแนวนี้ผมว่านะครับ น่าจะ ถ้าท้าย9แป๊บนึงท้าย9คู่กันแบบดูตารางแป๊บนึง ท้าย9คู่กับ0ไหมใช่ไหม เน้นที่9อ่ะ เน้นที่9ครับ อ๋อ มันไม่ใช่ มันจะไม่ ผมคิดว่า9น่าจะมาอยู่หลัก10แต่ไม่รู้หน่วยบนหรือหน่วยล่างนะครับ น่าจะอยู่ เอ้ย ขอประทานโทษ จะอยู่หลัก10 ไม่รู้ว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง แต่ผมว่า9น่าจะมาครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆนะครับผม